สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้กลับมา พบกับ การรีวิว King-Ohger ต่อนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นตัว Legend King-Ohger นะครับ ก็ประกอบด้วยหุ่นชูก๊อตทั้ง 3 ตัวนะ ก็นี่นะครับ ตามกล่องข้างหลังเลยเราไปดูกันเลย นี่นะครับก็จะมีชูก๊อตทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเป็น God Kabuto นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็น God Sasori นะครับ ก็คือเป็น ตัวแมงป่อง God Scorpion แล้วก็ตัวข้างบนเป็น God Hopper นะครับ เป็นตัว ตั๊กแตนนะครับ 3 ตัวเนี้ยก็จะเป็นหุ่นเนี่ยเป็นหุ่นเสริมเนาะเหมือนแบบเป็นหุ่นในตำนานร่างในตำนานเนาะทีนี้ ความพิเศษของมันก็คือมันเป็นสีทอง ซึ่งไอ้ King-Ohger Legend เนี่ยมันเหมือนเป็นถ้าเข้าใจไม่ผิดนะตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันคือเป็น King-Ohger ที่เหมือนแบบเป็นร่างสุดยอดอะในอดีตที่แบบพิทักษ์ปราบศัตรูเหล่าร้ายให้อาณาจักรเนาะก็คือจะเป็น3ตัวนี้แหละรวมร่างกัน ซึ่ง3ตัวเนี้ยมันก็คือ เหมือนเป็น part มาประกอบอีกทีแหละ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูทีละตัวเนาะอันนี้ก็คือเป็นกล่องของ God Kabuto นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นด้วงกว่างเนาะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่เป็น God Kabuto แล้วก็อันนี้ก็จะบอกเนี่ยเป็นปืนได้ แล้วก็ลูกเล่นก็คือเราสามารถโยกเข่าได้นะครับ ขึ้นลงนะ แล้วก็พอมารวมร่างกับ King-Ohger ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้คือข้างบนนะ แล้วก็เช่นเคยเนาะ มีตัว QR ให้สแกนนะครับ วิธีเล่นวิธีแปลงร่างนะ อันนี้เป็น God Kabuto นะหนึ่งตัว โอเค ตัวต่อมาครับเป็น God Sasori นะครับ หรือ God Scorpion นะ ตัวนี้เป็นแมงป่อง ผมว่าตัวนี้เท่ดีนะ เพราะว่ามันกลายร่างเนี่ย คุณเห็นนะ มันกลายเป็นเหมือนเป็นกรงเล็บอีกที ผมว่าไอตัว sentai เนี่ยที่มันออกแบบมาด้วยแบบ แปลงร่างหรือว่ารวมร่างแล้วเป็นมือใหญ่ๆเท่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นของพวกโกไคเจอร์หรือเปล่าที่มันจะมีมือแบบเหมือนมือที่มันเป็นท่อรถอะใหญ่ๆอันนั้นก็เท่ อันนี้เป็นกล่อง God Scorpion นะครับหรือ God Sasori เนาะอันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบอกวิธีเนาะว่าเนี่ยรวมร่างกันกลายเป็นกรงเล็บเป็นมือใหญ่ข้างหนึ่งแล้วก็ตัวเนี้ยมีลูกเล่นคือหางกระดกได้ นะนี่อันนี้เป็นภาพเต็มนะหลังจากรวมร่าง แล้วก็อันนี้นะครับด้านบนกล่อง แล้วก็เช่นเคยบนหัวก็จะมี QR ให้ดูวิธีแปลงร่างรวมร่างเนาะ โอเคต่อมาเป็น God Hopper นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ไอ้ตั๊กแตนกระโดดอะนะครับ ก็ ไอ้ตัวเนี้ยถามผมว่าดีไซน์เท่ เลยตอนเอามารวมร่างอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมาเป็นเกาะใช่ไหมเหมือนเป็นเกาะข้างหน้าอกอะเท่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือผมชอบตรงที่เนี่ยมันจะมีเข่าเว้ย เหมือนเป็นแบบ เป็นเบรดยื่นออกมาจากเข่าอะจากขาข้างล่างเนาะ ก็รอบๆกล่องอันนี้เป็นข้างหน้านะครับเนาะข้างๆจะเป็นนี้เป็น God Hopper แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นนี้บอกวิธีนะแปลงร่างก็คือกลายมาเป็นเกาะแล้วก็มี เข่าเนี่ยมีใบมีดยื่นออกมา ตัวนี้ลูกเล่นก็คือแบบมันจะกดแล้วตัวนี้มันจะกระโดดได้นะ เป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็เช่นเคยครับข้างบน อ๋อนี่ QR อยู่นี่ข้างบนเหมือนกัน นะประมาณนี้นะครับ3กล่องนะเดี๋ยวผมไปเอา ของจริงมาให้ดูเลยนะครับ ก็นี่นะครับตัวแรกนะครับเป็น God Kabuto นะครับก็เป็นด้วงกว่างนะที่รีวิวไป รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นตัวสีทองนะผมว่าไอ้ทองดำออกมาเนี่ยดีไซน์มาได้สวยเลยแล้วก็ตัวเหมือนเดิมนะที่เขาลงสีมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเลอะๆอะไรเงี้ยเหมือนสีแบบมันถลอกไปแล้ว ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ถลอกนะมันมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยลูกเล่นก็คือขาเนี่ยจะขยับได้นะหกขาเลย อย่างนี้นะแต่ว่าเหมือนตัวคาบุโตะเนาะมัน ไอ้รองรับน้ำหนักอ่ะไม่ใช่เหมือนตัวคาบุโตะสิเหมือนตัวคุวากาตะไอ้ขาเนี่ยมันก็จะรองน้ำหนักรับไม่ค่อยได้เยอะนะครับอันนี้ก็โชคดีหน่อยที่มันยังยืน บนขาของตัวเองได้แล้วก็ตัวนี้ปีกก็กางได้นะ นี่ปีกมันก็จะกางได้นะนี่สองข้างนะครับนี่เป็นอย่างนี้ มันจะบินได้เนาะแล้วก็ลูกเล่นของมันเนาะตามในกล่องที่ว่าเขาได้กระดกได้ก็คือนี่เราเอามือไปดึงนี่มันก็จะอย่างนี้ เห็นไหมทุกคน เป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ตัวนี้ก็คือเวลาแปลงร่างเนี่ย แปลงให้ดูเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรวมร่างเนาะเวลาแปลงร่างเนี่ยก็คือขาเนี่ยมันจะพับลงไป ขามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดึงอันนี้ก่อน ตรงเนี้ยมันจะแหวกได้เราก็แค่แหวกเราก็พับตรงนี้ออก มันจะยกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็หลบ ประมาณนี้นี่เราก็จะได้อย่างนี้แล้วนะ ส่วนตรงนี้มันจะดันได้นะมันจะดันอย่างนี้ได้ กึกกึก ขาสองข้างก็จะชี้มาข้างหน้านี่มาอย่างนี้ ไปข้างหลัง แล้วก็ตัวปืนเนี่ยหัวเนี่ยหมุน หมุนนี้ แล้วก็ ดึงอันนี้ออกมา ดึงเข่าลงมาหลบเราก็จะเป็นปืนละ detail ข้างในก็คือเหมือนจะเป็นเหมือนแบบอักษรโบราณอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเลียนแบบอารมณ์ประมาณไว้ พวก hieroglyphic อะของอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยก็เอามาได้ดีนะครับสวยดี เนาะอีกฝั่งนึงก็ประมาณนี้นะนี่ก็จะเป็นสีทองทองทองดำเนี่ยสวยเลย ก็เดี๋ยวผมจะลองเอามารวมร่างกับ King Ohger ให้ดูนะ วิธีรวมก็คือตัวเนี้ยหุ่นตัวเนี้ยมันจะไปเสริมอยู่ที่มือขวาเราเอาตัว God Tetto ออกก่อนแล้วเราก็ ใส่เข้าไปนะครับเป็น แขนอาจจะบิดให้มันอย่างนี้เนาะมันจะได้อันนี้มันจะไม่เกะกะ นี่ ตรงเนี้ยมันจะมีจอยใช่ไหม เราก็กางออกเราก็ไปล็อกกับแขน เอาจริงๆปืนตัวเนี้ยในความรู้สึกผมอะคือมันแอบใส่ยากแล้วมันก็เกะกะเพราะว่าปืนมันยาว เดี๋ยวทำให้ดูนี่ เห็น นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ยาวมาก แล้วเวลาตั้งเนี่ย balance ไม่ค่อยดี ส่วนก็อตเทโตเนี่ยมาใส่บนหัว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะได้ King DX King God Kabuto King Ohger นะ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นปืนเนาะ ถามว่าเท่ไหม ก็เท่ดีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ ถ้าเกิดเราดูข้างๆเนี่ยมันจะแบบตลก เพราะว่าไหล่เนี่ย ไหล่คิงโอเจอร์เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ใช่จอยงอใช่ไหมมันจะเป็นบานพับ เวลางอเนี่ยมันจะงอไปทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทั้งหัวไหล่อะไปทั้งหัวไหล่เลยก็คือ มันจะหายไปทั้งแบบไอ้กระดูกข้างหลังไหล่ที่เรียกว่า scapula เนี่ยก็คือหายไปเลยเนาะ ก็คือจะดีถ้าดูมุมด้านข้างดิทรงก็จะแปลกๆนะ แต่ว่ามันก็จะว่ามีวิธีแก้ไหมมันก็มีนะ ก็คือถ้าผมเอาอันนี้ออกใช่ไหมแล้วก็เอาตัวไหล่ขึ้นมาก่อน แล้วก็หมุนนะเนี่ยนะเราก็ตีต่างว่าใช้จอยตรงนี้มาเป็นจอยไหล่มันก็จะได้ละ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะไอตัวเนี้ยมันก็จะเกะกะ ใช่ไหมเวลาใส่ก็จะต้องใส่อย่างนี้ อันนี้ก็จะเกะกะก็ต้องอาจจะต้องพับลงมาอะไรเงี้ยครับเนี่ยเท่านี้ไหล่มันก็จะดูไม่ค่อยแปลกละเนาะไหล่ก็จะเต็มแล้วนี่ทรงก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจริงๆมันก็มีลูกเล่นอีกนะ สมมุติว่ารอบที่แล้วผมมีมันเป็นปืนใหญ่ใช่ไหมครับ พูดถึงปืนใหญ่ไหนๆก็ไหนๆแล้วรีวิวก่อนตรงเนี้ยน่าเสียดาย ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันทำเป็นสีดำมาด้วยน่าจะดีเนาะเพราะว่าปืนใหญ่เนี่ยมันกวงแล้วก็ในหนังจริงๆมันก็เป็นท่อใช่ไหมล่ะแต่ว่าใน DX อะเขาไม่ทำมาท่ออะไรเงี้ยผมก็เข้าใจแหละแต่ว่าถ้าทำเป็นสีดำมาจะดีก็ได้อ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยเอางี้ออกได้นะหมายถึงว่าเราเอาตัวอะไรมาต่อก็ได้ที่มันเป็นจอยอย่างเงี้ยเป็นตัวแบบกิฟอย่างเงี้ยไม่ได้กิฟดิเรียกว่าอะไรเรียกว่าข้อต่อแล้วกันเนาะอย่างที่ผมทำเนี่ยก็คือแบบเรารวมปืนไว้ในอันเดียวเลยก็ Guardian Snail เนี่ยแปลงร่างเสร็จใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไป นี่เห็นไหมมันก็จะได้แบบนี่เป็นปืน ก็คือเป็นทั้งปืนใหญ่แล้วก็ปืนกลนะทุกคนก็เกมก็ได้ แต่มันหนักเนี่ยเมื่อกี้ก็หล่นไปแล้วใช่ไหมครับเนาะแล้วก็เกะกะเอาจริงๆนะไอตัวเนี้ยมันสวยแต่ว่ามันค่อนข้างเกะกะอย่างขาเนี่ยมันก็จะไปแบบเนี่ยไปยุ่มย่ามกับปีกอะเนี่ยปีกก็คือกับขาเนี่ยก็คือจะคานกันนะก็จะประมาณนี้ก็จะแบบผมว่าก็แอบเกะกะอยู่แต่ว่าถามว่าสวยนะแล้วก็ตั้งโชว์เนี่ยก็คืออาจจะตั้งโชว์ได้เฉยๆนะ action อาจจะไม่ได้ ยิ่งแบบตัวเนี้ยมันเราถ้าเราจะเอาเงี้ยเราต้องพกดาบไว้ข้างหลังใช่ไหมล่ะเพราะว่าดาบส่วนใหญ่ถึงข้างขวาหรือว่าคุณจะเปลี่ยนก็ได้อะเอาปีกหลบเอาดาบออกมาแล้วก็เงยมือขึ้น ส่วนตัวมือเนี่ยผมไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ติดเลยนะคุณจะเอาแบบไว้ข้างหลังข้างหน้าก็ได้มันแบบได้หมดเลยนะอย่างนี้ก็เท่ดี แล้วก็ในหนังมันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบว่าเขาเอาไอ้เนี้ยค้ำไว้ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไว้อย่างนี้ นี่ แล้วก็ยิงใช่ไหมครับ แล้วปืนหนักมากใหญ่มากเนาะก็เลยแบบเนี้ย เอาดาบปักพื้นแล้วก็เอาปืนยิง ปืน position ก็จะไม่ใช่อย่างนี้หรอก ก็ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันก็ปิดได้หมดอ่ะ เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้อ่ะ เราจะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ เป็นแบบเป็นคว่ำก็ได้ ไม่ติดเนาะ นะครับ ตัวของ God Kabuto ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปดูกล่องต่อไปกันเลย ก็เดี๋ยวผมตามเรื่องเลยนะ เพราะว่าตัว God Kabuto เนี่ยออกมาแล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเป็น God Sasori ก่อนนะครับ เธอจริงๆนะผมอะ <laughs> ตอนดูครั้งแรกอะแอบอยากให้มันแบบมีลูกเล่นมากกว่านี้ หมายถึงว่า อยากให้ไอชู God 3ตัวเนี่ยมันรวมร่างกันได้ แล้วก็เป็นหุ่นตัวอะไรเงี้ย จะได้แบบมีหุ่นสัก 3-4 ตัวในกระบวนการ แต่ว่ามันก็จะเป็น accessory ซึ่ง ไอ เรื่องเนี่ยผมว่าดีไซน์หุ่นเนี่ย เอาจริงๆนะมันจะแอบคอนเซปต์คล้ายๆกับตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ เฮอริเคนเจอร์ ที่เป็นแบบว่า จริงๆก็ไม่เฮอริเคนเจอร์หรอก เพราะเฮอริเคนเจอร์มันก็จะมี2หุ่นรวมร่าง เอ้ยสองหุ่นรวมร่างใช่ไหมล่ะ เป็นร่างกลาง แล้วก็ร่างสุดยอดก็จะเป็นหุ่น3ตัว แต่ว่าคอนเซ็ปต์มันจะเหมือนกัน เหมือนคือแบบว่าเป็นอะไรแบบมาแปะๆตามตัว แล้วก็แบบมีให้แบก เดี๋ยวตอนเป็น ไอ้ God King Ohger เดี๋ยวผมพูดให้ฟังอีกทีแล้วกันนะ อันนี้ก็คือจบไปแล้วนะกับตัว God Kabuto นะครับ เดี๋ยว โอ้พื้นที่ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเป็น God Sasori เนาะ ก็คือตัวนี้นะ แมงป่อง ก็จะมาอย่างนี้เลย เหมือนตอนคลิป ที่แล้วๆอ่ะ ผมบอกไปว่าผมเก็บเป็น DX อ่ะ เพราะว่า หนึ่งเลยสีอ่ะมันสวยเว้ย อย่างแบบถ้าเป็นมินิพา ตัวเราจะไม่ได้นี่นะ เราจะไม่ได้โครเมียมเนี่ยนะ ไอ้ทองทองเนี่ย แล้วมันจะเป็นเหลืองเหลืองตุ่นๆเลยอ่ะ คือมันไม่สวย ซึ่งกล่องพิเศษอ่ะ เขาก็จะทำ มาเป็นแบบเป็นโครเมียมแหละ แต่ว่าไอ้ตัวโครเมียมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เป็นสติกเกอร์ทุกคน ก็เวลาติดอย่างเงี้ยมันก็ลอก แล้วมันก็ไม่ ผมว่าไม่ค่อยสวย ซื้อ DX อ่ะ จบๆเลยแล้วทรงสวยตัวเนี้ย ผมเลยเชียร์เป็น DX มากกว่า เพราะว่า DX อ่ะทรงสวยอยู่แล้ว โอเค ก็ซาโซรีนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็นแมงป่องเนาะ มีกราม2อัน ไอ้กรามตรงเนี้ยไม่ได้แบบงอได้อะไรได้นะ ก็อาจจะหมุนได้ ขยับได้นิดหน่อยเนาะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ขยับได้นิดหน่อยอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ขา ก็คือเหมือนตัวนี้ก็จริงๆก็เหมือนกันแหละ มันซีรีส์ในแมลงมันจะยืนได้ไม่ได้ด้วยตัวเอง มันก็จะนอนแผลไป ตรงนี้ก็จะเป็นเขี้ยวข้างบนเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นหางนะครับ หางก็คือนี่จะอย่างนี้ได้ แล้วก็ลูกเล่นของตัวนี้ที่เป็น DX ก็คือตัวนี้มันจะ กระดกไอ้นี่ได้ มันจะมี ไอ้นี่อยู่นี่ แล้วก็แบบนี้ได้ แบบเหมือนแบบ เหมือนฉกอ่ะเหมือนฉก นะ เดี๋ยวรอบๆก็ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นสีทอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่มีตานะไม่เหมือนไอตัว God Kabuto ที่ตาเขียวๆจะชัดนะครับเดี๋ยวลองไปรวมร่างกันเลยนะตัวนี้รวมร่างมาก็เท่ดีนะครับเดี๋ยวทำให้ดูก็เหมือนเดิมเอา King Ohger มาตั้งก่อนแล้วก็นี่ผมขอแอบ ติดตัว นี่เข้าไปก่อน เอาเทโตเข้าไปก่อนคืน เนาะ ข้างนี้เหมือนเดิมครับเอา God เทโตออก จริงๆคุณจะติดซ้ายติดขวาก็ได้ไม่ต่างก็ต่างอยู่เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าจะติดฝั่งไหนก็ต้องอาจจะต้องปัดข้อมือไปเนาะนี่คือ God ซาโซรีเนาะเวลาจะรวมร่างเนี่ยเราต้องหักอันนี้ไป อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็หมุนแขนไปนี่ มันก็จะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนอารมณ์นิ้วโป้งอ่ะทุกคนก็คือออกแบบมาสวยดีนะแต่ผมมาเสียดายตรงนี้เว้ยที่มันแบบ มันสั้นอ่ะมันสั้นแล้วก็มันเล็กอ่ะถ้ามันใหญ่กว่าเนี้ย แล้วมันเป็นสีทองอ่ะมันจะสวยเลย มันก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาไปแงบกับนี่ตรงเนี้ยเห็นไหมว่ามันจะเป็นกลมๆตรงเนี้ยมันเอาไว้หนีบที่มือนะ อันนี้แขนอาจจะต้องจัดระเบียบใหม่ก่อนก็อาจจะเป็นอย่างนี้ นะก็คือเอาไอ้กลมๆเนี่ยให้มันไปอยู่ในร่องมือ แล้วก็หนีบ ผมเคยเห็นคนทำหักนะ ก็เหมือนแบบว่ามันต่อไม่ลงมันไม่ตรงลงบล็อกพอดี ค่อยๆทำก็ได้ครับตรงนี้ไม่ต้องรีบ นี่ก็จะได้อย่างนี้ ก็จะได้เป็นตัว ซาโซริคอลนี่เป็นอย่างนี้ คือพอมันเป็น DX อ่ะผมรู้สึกว่ามันใหญ่แล้วมันก็แอบเกะกะ แต่ว่าเหมือนผมไม่แน่ใจว่ามินิพามันจะไซส์มันจะลงหรือเปล่าซึ่งมันก็จะสวยนะแล้วตรงนี้เราก็จะเสียข้อต่อไปเลยอันหนึ่งนะก็คือเราจะงอไม่ได้เราก็จะเสียจอยไปเลยจอยนึง คุณลองคิดดูนะเนี่ยคือแค่แขนข้างเดียวนะแล้วถ้าเกิดสมมติว่า อีกข้างหนึ่งอะต่อไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะไอตัวเนี้ยคาบุโตะเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โห จะเท่ขนาดไหนไม่ใช่จะหนักขนาดไหน มันหนักมากตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยผมว่าดีไซน์ไอตัวคออ่ะไอตัวเนี้ยดีไซน์มาดีนะเท่เลยเป็นเหมือนแบบแขนจับอ่ะใช่ไหมแต่ว่าติดอย่างเดียวเลยไอตัวเนี้ยถ้ามันยาวกว่าเนี้ยแล้วมันแบบมันได้สเกลประมาณตัวเนี้ย แล้วมันแบบ เป็นสีทองอ่ะมันจะสวยกว่านี้พอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมัน ผมรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยสวยหลุดธีมเนาะ แล้วก็ ถ้าตั้งโชว์สวย แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเรามามองแบบว่ามองดู anatomy ดีๆมันจะไม่ค่อยโอเคเว้ยมันเหมือนเราแบบมีอะไรมาวางไว้บนแขน คือมันจะไม่ใช่เหมือนสนับแขนนะทุกคนลองดู คืออันนี้มันจะอยู่ข้างในใช่ไหมมันจะเหมือนวางไว้บนแขนเว้ยซึ่งมันไม่ค่อยสวย ในทางกับก็คือวิธีแก้ผมอะเคยลองเอาไปติดข้างหนึ่งแล้วผมว่าจริงๆอะมันสวยกว่านะ ถ้าไปอยู่ข้างขวาข้างที่เป็นเมื่อกี้ติดตัวคาบุโตะให้ดูเดี๋ยวจะลองทำให้ดู คืออันนี้มันคือมันในเรื่องมันไม่ได้ติดข้างนี้นะทุกคนแต่ว่าผมลองเสนอวิธีถ้าใครชอบอะไปทำนี้ก็ได้ อันนี้มันจะดู make sense กว่า นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมเนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้มันจะอยู่เหมือนแบบมันจะเป็นดูเป็นสนับมือ เพราะว่ามันจะติดอยู่แบบว่าฝั่งด้านนอกของมือเราอะฝั่งนี้ ในทางกลับกันถ้าเกิดสมมุติว่ามันไปอยู่ไอ้ฝั่งซ้ายอะมันจะไปติดอยู่ตรงเนี้ย ติดอยู่ด้านในมือมันจะดูแปลกๆคือถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบเฮ้ยดู make sense อะดูแบบไปติดด้านนอกนะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ผมว่าก็เท่แล้วก็ไอ้ตัวปืนเนี่ย มันไอ้ตัวปืนคาบุโตะเนี่ยมันไปติดด้านไหนก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องไปติดด้านซ้ายด้านแบบว่าด้านขวาด้านเดียวอ๋อลืมเลยไอ้ตัวกอเทโตะเหมือนกันตรงเนี้ยนะ มันจะมีจอยอยู่ เราก็แค่เอาตัวเต่าทองอะไปวางข้างบน ซึ่งเหมือนเดิมคุณจะแบบ adapt ก็ได้ เพราะว่าเอาจอยของไอเนี่ยมาต่อก็ได้เนี่ยที่เป็นปืนกล ก็ได้เหมือนกันจะมาต่อแทนนี้ก็ได้ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าที่ต่างว่าแบบพอคุณจับศัตรูแล้วได้แล้วใช่ไหมจับศัตรูได้คุณก็ยิงปืนลงไปยิงอัดไปเลยนะฝั่งนี้ก็คือมือก็จะโล่งก็จะถือดาบได้อะไรอย่างนี้นี่นะเป็นดีไซน์ที่เท่ดีแต่ว่าเริ่มหนักเห็นถึงความหนักเรื่องเริ่มแบบมีความแบกนะนี่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็น DX เป็น DX Scorpion King Ohger ใช่ไหมครับสวยนะคือบ่นนู่นบ่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอรวมร่างอะถ้าตั้งไว้เฉยๆอะสวยแล้วก็อย่างที่บอกอะมันจัดท่าได้เยอะแล้วถ้าคุณจัดท่าให้มันนิ่งๆอะมันก็ได้ตัวนี้มันก็ได้เนาะเท่เลย อย่างนี้นะก็เดี๋ยวตัวต่อไปก็เป็นแกฮอปเปอร์นะตัวนั้นก็ใน3ตัวนั้นผมชอบตัวนั้นสุดแล้ว ผมรู้สึกว่ามันแบบดูเป็นเกาะเป็นอะไรดี นี่นะครับ God Hopper นะก็จะเป็นไอตัวตั๊กแตนะกระโดดนี่โอ้เป็นไงสวยนะ ตัวเนี้ยผมว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็สีทองอะไรสวยสวยหมดเลย ไม่ติดเลยเนี่ยคือถ้าเป็น DX มันจะได้ทองแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเป็นคือทองแบบนี้ก็สวยแล้วนะผมว่า แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไปเป็นตัวมินิพามันจะไม่ทองมันจะเหลืองเนี่ยเหลืองทุเรศกว่านี้ด้วยผมว่านะอันนี้ก็ออกมาดีตัวนี้ทองมาได้สวยเลย ตาสีเขียวนะที่แล้วก็ลูกเล่นตัวนี้เหมือนกันครับ มันก็คืออย่างนี้เนี่ยมันจะกระโดดนะผมจับฐานก่อนเดี๋ยวมันจะเลย โอเค เดี๋ยวเราลองมารวมร่างกันเลยนะครับ กับ King Ohger เนาะโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเราดึงขามาก่อน เราก็นี่เอาไปติด แล้วเราก็นี่เอาไปติดกับกิฟตรงนี้ นี่นะ มันจะมีกิฟเราก็ใส่เข้าไป นี่เห็นไหม ข้างนี้ก็เหมือนกัน เอาไปติดกับกิฟตรงนี้ นี่ก็จะได้ละ นี่ไงเท่ไหม ยังไม่เท่ใช่ไหมเดี๋ยวผม ทำให้ดู ตอนนี้ยังไม่เท่ อย่างนี้ไฮไลท์ของเราคือนี่ เกราะสีทอง เป็นไง เปิดมาเนี่ย ตอนแรกผมว้าวมากนะโหสวย สีทองโครเมียมสวยเหลือเกิน วิธีประกอบก็คือนี่มันจะมีกิฟต์ข้างหลังใช่ไหมครับ เราก็แค่เอาอันนี้ไปแปะอย่างนี้ ไปแปะกับตัวก๊อตคุโมะของเรา หรือคุณจะลักไก่ดึงไอ้ก๊อตคุโมะนี่ออกมาก่อนก็ได้แล้วค่อยไปแปะ เราก็จะได้ละ Hopper King Ohger นะโคตรเท่ ตัวนี้ก็จะดีหน่อยที่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่เกะกะทุกคนอาวุธมันไม่เยอะมันไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นี่ไอ้ก๊อตเทโตเราก็ไม่ต้องเอาไปหลบไปซ่อนที่ไหนแล้วเราก็ไว้ที่เดิม มาติดที่เดิม ตัวนี้ก็คือพลังเนี่ยมันจะเด่นเรื่องแบบกระโดดเตะแล้วก็ใช้ ยิงลำแสงจากตัวหน้าอกได้เนาะ ก็เวลาจัดยืนเนี่ยอาจจะให้เงยหน้านิดนึงเพราะว่าพอเป็น DX อ่ะมันจะดูแปลกๆถ้าดูข้างๆเห็นไหมมันจะดูเหมือนแบบโอ้โหหน้าอกใหญ่อะไรเงี้ยหนาแล้วก็ ไอ้ตรงนี้มันดูเป็น3ชั้นอ่ะ คืออันนี้เราดูมุมเสยจะดูแบบว่าไม่ค่อยแปลกแต่ว่าพอเราดูอย่างเงี้ยมันจะดูแปลกๆนิดนึง เนาะ ตัวนี้ก็คือจะเด่นเรื่องกระโดดเตะใช่ไหมเดี๋ยวผมลองจัดท่าให้แบบมันยืนขาเดียวแบบเตะให้ดู นี่นะครับทุกคนก็คือจัดให้มันยืนขาเดียวได้ก็จะประมาณนี้นะก็คืออาจจะต้องเอาดาบออกมาก่อนเนาะข้างหลังเนี่ยมันหนักไปแล้วก็เอาดาบมาถ่วงอีกข้างหนึ่งก็จะได้สมดุลพอดี นี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือเรายืนขาเดียวได้เลยนะครับ นี่ เป็นไงตัวนี้ผมว่าเท่นะ ผมว่าสวยเลยผมชอบดีไซน์การที่เขาแบบเลิกเอาเกาะไปแบบติดตามมือตามแขนตามขากลายเป็นว่าเอามาแบบแปะหน้าอกอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ มาทำเป็นแบบเบลดที่เข่าเงี้ยก็เท่าที่จำได้อะมันไม่น่ามีตัวไหนทำแบบนี้นะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวแรกว่าที่แบบเป็นติดอาวุธเสริมที่เข่าอะไรเงี้ยครับก็คือสวยดีเท่ดีตัวนี้ดีไซน์ดี ก็ประมาณนี้นะ Hopper King Ohger นะครับเดี๋ยว เราเอา3ตัวมารวมร่างกันเราก็ได้เป็น Legend King-Ohger นะเดี๋ยวไปทำกันเลย ไป โอเคครับเดี๋ยวเรามารวมร่าง Legend King-Ohger ดีกว่าซึ่งผมไม่นี่แล้วนะผมจะไม่แกะตัว Hopper แล้วนะเพราะว่า มันต่ออย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรใหม่ก็เดี๋ยว จะลองรวมร่างตามการ์ตูนไปก่อนนะครับก็คือเหมือนเดิมเนาะตัวนี้เราก็ดึงขาลงมาก่อนนะแปลงร่างทีนี้ ดึงตัวขามาก่อน นี่นะ ดึงขาลงมาเสร็จปุ๊บ ก็กางหัวลงมาหมุนนี่ลงไป อันนี้เอาออกมา ย้ายไปข้างหลังครับแล้วก็ตรงนี้ดันให้มันอยู่ตรงกลาง โอเคหมุนขาขึ้นมา จะได้แหละแล้วก็เอามาติดกับ เอาก็เทสโตออกเนาะแล้วก็มาติดกับที่แขน นะแล้วก็เทสโตติดไปกัน แล้วก็ เอามันหนีบกับแขนนี้ โอเค ก็จะได้แล้ว อันนี้2อันแล้วนะ ต่อไปความลำบากยังไม่หมดครับอีกข้างหนึ่ง ก็คือเอาเหมือนเดิมก็เทสโตออกก่อนซึ่งตรงเนี้ย ใครประกอบคนเดียวระวังดีๆนะ นี่นะ นี่นะให้อันนี้มันเข้าไปในรูก่อนข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างนึงก็จะง่าย นี่ก็จะได้ละ นะครับ นี่อันนี้เรียบร้อยครับ นี่ก็คือรวมร่างเต็มๆชูก๊อตทั้ง3ตัวนะครับ มาเป็น Legend King-Ohger นะ King Ohger ในตำนานนะก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ทองอร่ามสวยเลยแล้วก็ ดีไซน์ดีนะทุกอย่างดีไปหมดเลยติดอย่างเดียว คือถ้าพี่จะแบกเยอะขนาดเนี้ยขาพี่ต้องแข็งแรงกว่านี้ ในขณะที่กำลังบ่นเนี่ย ตอนเล่นใช่ไหมไอตัวนั้นก็ออกมาพอดีเลยตัวแก้แบบทำฐานมาซึ่ง เดี๋ยวเรา ไปดูกันอีกนะคลิป2คลิปนะครับก็เอามาให้ดูนะแล้วก็นี่ไอตัว นี้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เท่ดีนะแต่มันขาดอะไรปะหน้ามันไม่เต็มใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีตัวมารวมร่างเติมมันอีก ก็ติดตามชมในคลิปต่อไป อ่ะเดี๋ยวผมว่า ผมจะมารวมร่างอีกร่างที่มันดู make sense กว่าก็คือไม่มีอะไรครับทุกคนก็แค่เราแค่เปลี่ยนแขน อย่างที่ผมบอกเนาะผมว่า God Scorpion อ่ะไปอยู่ฝั่ง เนี้ยจะสวยกว่าแต่ว่ามันอาจจะดูไม่ได้ full อลังการเท่าเพราะว่า ไอตัว God Scorpion เนี่ยมันจะถูก หลบไปอยู่ข้างหลังแขนเนาะ แต่ว่ามันจะทำให้เราจัดท่าได้ ผมว่ามันจัดท่าได้สวยขึ้นนะได้ดีขึ้น นี่นะครับ เห็นไหมมันจะไม่สวยเห็นไหมทุกคนมันจะเห็นขาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือพูดถึงความ make sense อ่ะมันจะดู make sense กว่าเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนสนับแขนมากกว่ากับไอตัวเมื่อกี้ ส่วนนี้เหมือนเดิมเลยไอตัวพลุงพลัง คือตัวนี้มันจะมีหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมชอบดีไซน์แบบการรวมร่างที่ผมทำเองเดี๋ยวร่างสุดยอดผมก็จะมีดีไซน์ อีกอันนึงที่มันไม่มีในหนังแล้วผมรู้สึกว่าทำอย่างเงี้ยมันเท่กว่า ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปดูก็ได้เผื่อแบบมีคนชอบเหมือนนะ เพราะว่าตอนจะตั้งโชว์ผมก็คงจะตั้งแบบที่ผมทำอ่ะ อันนี้ก็คือเราใส่ไว้ก่อนขา ใช่ไหม นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือจริงๆก็คือแค่สลับปืนกับสลับกรงเล็บแหละ แต่ว่ากรงเล็บเนี่ยมันก็จะนี่ข้อดีของมันคือพอมันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรางอได้ทุกคน นี่ แล้วมันก็คือจะแบบมันจะได้โชว์แบบกรงเล็บที่มันเหมือนแบบ เป็นคลออะมาข้างหน้าเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเหมือนแบบนี่ มันจะสำหรับผมอะคือมันดูเท่ขึ้น ถ้ามันเป็นกรงเล็บอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูอย่างนี้มันดูเท่ขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าการที่กรงเล็บมาอยู่มือขวาเนี่ยมันดู make sense กว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกรงเล็บมันดูดีขึ้นมาเลย ผมไม่รู้คุณคิดเหมือนกันปะใช่ไหม ส่วนปืนเนี่ยมันก็ฟังก์ชันเหมือนเดิมอะเกะกะเหมือนเดิม ยังไงก็อาจจะต้องอ่ะ ถ้าจะปืนขึ้นด้วยก็คืออาจจะต้องนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยก็ต้องอาจจะต้องเอาปีกแมลงปออ่ะไอ้กัตทอมโบนออก ใช่ไหมแล้วก็อาจจะต้องเอาดาบออก ซึ่งทำอย่างเงี้ยปุ๊บ เขาคิดมาแล้วว่า มันยืนไม่ได้ มันยืนยาก อะไรเงี้ย แล้วก็ คุณแค่ถือดาบก็ได้ข้างนึงอะก็คือแบบ อาวุธเต็มตัวแต่ใช้ไม่ถูกนะ นี่อาจจะแบบอ่ะ ถือไปเลยคุณ ข้างนี้ก็คือแบบอ่ะทั้งปืนทั้งดาบทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นโอ้เต็มที่ อ่ะผมไม่ใส่แล้วกันเนี่ยมันล้มได้ประมาณนี้อ่ะ นี่นะครับ ก็คือจะเป็น ผมก็รู้สึกว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างไอตัวเนี้ยมันต่อแขน ของตัวแมงป่องอ่ะไว้ด้านขวาของหุ่นอ่ะจะเท่กว่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะ God King โอ King Ohger Legend เนาะอย่างนี้ก็ประมาณนี้ ใครชอบอย่าลืมไปซื้อมาเล่นกันนะครับ ผมยังรู้สึกว่ามันน่าจะยังหาซื้อได้นะ ตัวนี้ยังไม่แย่มาก แล้วก็ คือบอกไม่ได้หรอกว่าคุ้มค่าแก่การเก็บไหม DX King-Ohger แต่ว่าส่วนตัวมันสวย แล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่ มันสวยอ่ะ มันคุ้มแล้ว แล้วเราซื้อในราคาเท่านี้เรา enjoy กับมันอ่ะผมว่ามันคุ้มแล้ว นะครับ ก็อันไหนก็ได้นะก่อนไปผมลองใส่หัวนี้หน่อยเผื่อมีคนอยากเห็น หัวดอนโอนิไทจินนะ ซึ่งส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่าพอมัน แบบมีแมลงอีก 2-3 ตัวเนี่ยมาแล้วมันก็จะแบบดูเนี่ย มันจะหลุดธีมไหมนี่ มันไม่นิดอะมันหลุดธีมไปไกลเลยพอเป็นหัวดอนโอนิไทจินใช่ไหมแต่ว่าตอนก่อนหน้าเนี่ยมันก็ยังดูเข้าอยู่นะครับ โอ้ตลกมากเลยพอใส่หัวปุ๊บ เริ่มยืนไม่ไหวแค่หัวเอง เป็นหนักหัวเฉยเลย หนักหัวใคร โอเค เอาออกนะ แล้วเราก็จะลาไปด้วยหน้า King Ohger ปกตินะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับผม